สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับสโนว์ไอซ์รถยนต์มือสองนะคะ วันนี้ไออยู่ที่เพชรยนต์นะคะ สาขา1นะคะเสรีไทย 68 แยก 1มีนบุรีนะคะกรุงเทพมหานครกันเลย พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากได้รถไปใช้งาน ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ไอซ์มารวมรถราคาถูกให้เลยนะคะ วันนี้ รถของเรานะคะเป็นรถเกรด A นะคะ คุณภาพเกรด A ของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนตัวเครื่องตัดต่อตัวรถ เล่มทะเบียนไม่มีการชำรุดหรือสูญหายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพี่ๆรับชมคลิปนี้ให้จบนะคะ มีหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยนะคะ มีทั้งหมด 6 คันกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาเริ่มที่คันแรกกันเลยค่ะ Honda Jazz นะคะ คันนี้ปี 18 นะคะ 1.5S นะคะ คันนี้สวยๆหล่อๆกันอย่างนี้เลย พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ คันนี้นะคะลดจากราคาหน้าป้าย 50,000 บาทกันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ กับคันนี้สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียม ตัวนี้สีหน้า minor change มาแล้วนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย ตัวนี้ไมล์นะคะ แสนต้นๆเท่านั้นเลยนะคะ มาดูรอบคันกันเลยค่ะ ไฟของเขานะคะ เป็น multi-reflector สวยๆกันอย่างนี้เลยนี่กระจังหน้าของเขานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ จะเป็นล้อกระทะมาให้นะคะนี่สวยๆกันอย่างนี้เลย ขอบตัวนี้นะคะจะได้ขอบ 15 นะคะ สันคมเงากริบนะคะ นี่เลย สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ มีคิ้วกันสาดมาให้นะคะ ทั้งสี่ด้านเลย สวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะ ให้ดูสันเงากันเลยนะคะ ให้ดูเมคอาร์ตกันเลยนะคะ นี่เลยเมคอาร์ตกลมๆคมๆกันอย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ อยากได้แจ๊สไปใช้งานนะคะ ตัวนี้ได้ปี 18 นะคะ นี่เลยให้ดูหัวน็อตนะคะ ไม่มีการไขตัดแต่งกับสีเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ นี่เลยสวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะเมคอาร์ตนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเมคอาร์ตกันเลยนะคะเมคอาร์ตกลมๆคมๆกันอย่างนี้เลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ของเรานะคะ เพชรยนต์เราเปิดให้บริการมา 23 ปีแล้วนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะด้านท้ายเขานะคะนี่เลย สวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ โทรสอบถามไอได้เลยนะคะ ที่ 0644303581 นะคะ Honda Jazz ตัวนี้นะคะจำป้ายทะเบียนไว้เลยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะลดจากราคาป้าย 50,000 บาทเลยนะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะ ดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ นี่เลยเป็นรถพับเบาะนะคะ เป็นรถ 5 ประตูพับเบาะใช้งานกันได้เลยค่ะพี่ๆนี่เลย กว้างขวางขึ้นมาเลยนะคะสำหรับขนของขนสัมภาระนะคะ ไปปิกนิกนะคะ สามารถนอนในรถได้เลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวพาไปชมคันต่อไปเลยนะคะนี่เลย กับตัวนี้นะคะนิสสันมาร์กนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นล้อกระทะนี่เลยสวยๆกันนี้มาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ตัวนี้ได้ 1.2e นะคะ ราคารถจากหน้าป้ายนะคะ 20,000 บาทกันเลยค่ะ คันนี้นะคะอยู่ที่ 303,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะนิสสันมาร์กตัวนี้นะคะ นี่เลย ตากลมๆคมๆกันอย่างนี้เลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียม นี่เลยมีไฟข้างล่างมาให้ด้วยนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย รถนิสสันมาร์ชนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ นี่เลยล้อของเขาจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ สันเงายังอยู่ครบนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน ข้างในของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ อย่างนี้เลย หัวน็อตนะคะ นี่เลยตามหัวน็อตไม่มีการรอยน็อตไขเลยนะคะ เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ให้ดูชัดๆกันเลยเมคอาร์ตเดิมๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูเมคอาร์ตกันเลยค่ะเมคอาร์ตเดิมๆนะคะ กลมๆคมๆกันอย่างนี้เลย พี่ๆคนไหนสนใจคันไหนนะคะ แจ้งไอได้เลยนะคะ นี่เลย มีแต่รถราคาถูกทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ สวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะคันนี้นะคะ ขับในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะ ใช้งานได้หมดเลย ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ ตรงนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่เลย สวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ พับเบาะได้เช่นกัน สามารถเลือกพับเบาะได้เลยนะคะ นี่เลย ข้างในจะเป็นเบาะผ้าแล้วนะคะ มาดูคันนี้ต่อเลยค่ะ นี่เลยคันนี้นะคะ Honda City นะคะ ตัวนี้ก็เป็นล้อกระทะเช่นเคยค่ะ สันคมคมคมกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่มาดูกันเลยค่ะ ข้างหน้าของเขานะคะ คันนี้นะคะลดราคาแล้วนะคะ เหลืออยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ คันนี้ลดจากราคา 410,000 คันนี้ถูกสุดๆเลยค่ะ คันนี้ลดลงมา 20,000 บาทเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ 6,000 นิดๆนะคะ คันนี้สวยๆกันเลยจังหน้าของเขานะคะ เป็นสีดำกันอย่างนี้เลย ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ โลโก้ Honda ชัดๆกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยให้ดูไฟกันนะคะ ไฟนะคะเป็น multi-reflector กันอย่างนี้เลยนะคะ คมๆกันอย่างนี้เลย ตัวนี้เป็นล้อเริ่มต้นนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ขอบ 15 ตัวนี้เป็นได้ล้อกระทะนะคะ มาดูภายในกันเลยค่ะ ของเรานะคะ การันตีนะคะ เรื่องรถโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนี่เลยให้ดูหัวน็อตกันเลยนะคะ ว่ามีการไขเลยนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะรถที่มาจัดโปรโมชั่นลดราคากันอย่างนี้นะคะ นี่เลย อย่าลืมนะคะ ติดต่อที่ไอซ์ได้เลยนะคะ 0644303581 นะคะ นี่เลยค่ะ ภายในข้างในนะคะ เป็นซิตี้นะคะคันนี้สวยๆกันอย่างนี้เลย พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจ อย่าลืมติดต่อไอซ์นะคะ นี่เลย โดยรอบของเขานะคะ สวยๆกันนี้เลยสันคมเงากริบเลยนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง 78,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ ตัวนี้ได้ปี 17 เลยนะคะ คันนี้สวยๆกันเลย พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ทักแชทหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดไอจะทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบนะคะนี่เลย ตัวนี้นะคะ Suzuki Ciaz นะคะ คันนี้สวยๆกันเลยค่ะ นี่เลยได้ไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าของเขาสวยๆกันอย่างนี้เลย พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจเซียสนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ตัวนี้ได้ปี 21 มาแล้วนะคะ ตัวนี้ลดราคา 20,000 บาทเลยนะคะ คันนี้นี่เลย หากออกรถนะคะ มีป้ายเหลืองอย่างนี้เลย ได้รับของพรีเมียมพิเศษเลยนะคะ เมื่อออกรถคันนี้เลยนะคะ ให้ดูสันคมกันเลยนะคะ อย่างนี้เลย คมๆกันอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน มาดูที่ล้อนะคะ เขาใส่แม็กมาให้แล้วนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย พี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการลงแม็กนะคะ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นขอบ 15 นะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย มีคิ้วกระจกมาให้นะคะ ของเซียสเลยนะคะ ตัวนี้ครบทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ ภายในนะคะของเขาเป็นเบาะสีดำผ้านะคะ นี่เลยมีจอทัชสกรีนมาให้แล้วนะคะ เป็นจอ Android สวยๆกันอย่างนี้เลย ตามจุดเมคอาร์ตนะคะ นี่เลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับ แผ่นเพจตามโรงงานยังอยู่นะคะเลยให้ดูเมคอาร์ตกันเลยนะคะ เมคอาร์ตกลมๆคมๆกันอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน ไม่มีการตัดต่อตัวรถ หรือเปลี่ยนตัวเครื่องแน่นอนค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจมองดูเซียสอยู่นะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันเลยนะคะ นี่เลยภายในนะคะ กว้างขวางกันอย่างนี้เลย ไม่มีการเจิมยันหรืออักขระเลยนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะ Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ ได้ 2021 ไปเลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ มาดูต่อไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ BRV คันนี้นะคะ ยังว่างอยู่นะคะ รถครอบครัวนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ให้ดูด้านท้ายกันก่อนเลย นี่กว้างขวางกันอย่างนี้เลย นี่ขนสัมภาระไปได้ทุกที่เลยนะคะ นี่สามารถพักเบาะลงไปได้อีกนะคะ กว้างขวางเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ มองหารถครอบครัวเล็ก ๆนะคะ แนะนำเลยค่ะคันนี้นะคะสันคมนะคะ ยังชัดเจนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน มาเลยค่ะ คันนี้นะคะ ได้ปี 18 นะคะ ได้เป็นปี 18 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 66,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ สีขาวกันอย่างนี้เลย ตัวนี้นะคะ ได้ 1.5V นะคะ ตัวนี้เป็นตัว V แล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทเท่านั้นเลย ตัวนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะคะ ต้องจัดแล้วนะคะคันนี้มาดูภายในกันเลยค่ะ ก่อนจะดูภายในนะคะ ดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้นะคะ ข้างหน้าเป็นกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมอย่างนี้เลย สวยๆกันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้นะคะ ด้านบนสามารถเก็บสัมภาระอีกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวยๆเลย ที่จับนะคะ สีตัดกันกับตัวรถนะคะ จะเป็นสีโครเมียม ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย นี่เลยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยคันนี้สวยๆ จัดไปเลยค่ะพี่ๆคะใครสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อไอซ์ได้เลยนะคะ ที่ 0644303581 นะคะ ของเรา warranty การขาย 30 วันเลยนะคะ ให้ดูเมคอาร์ตกันเลยค่ะ เมคอาร์ตกลมๆ คมๆ กันอย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆ คนไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากได้รถราคาถูกนะคะ ประหยัดย่อมเยานะคะ คุณภาพเกรด A กันเลยนะคะ อย่าลืมเพชรยนต์นะคะ ติดต่อไอซ์ได้เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันเลยค่ะ นี่เลย กว้างขวางกันอย่างนี้เลย มีช่องวางแก้วเยอะแยะเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่ครอบครัวใหญ่นะคะ คันนี้แนะนำเลยค่ะนี่ค่ะเบาะให้ดูกันเลยนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่อยากได้รถครอบครัวไปใช้งานนะคะ แนะนำเลยค่ะคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่เลยอ๋อ สวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆชอบคันไหนนะคะ แจ้งไอซ์ได้เลยนะคะ คันนี้เลยนะคะ Suzuki Swift นะคะ 1.2 GL นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทเท่านั้นเลย กระจังหน้าของเขาสวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้ปี 18 นะคะ เลขไมล์เพียง 80,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลย เปิดไฟให้ดูเลยนะคะ คันนี้สวยๆกันเลย เชียร์เลยนะคะคันนี้ ตรงนี้ลงแม็กมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ขอบ 15 นะคะ เท่ๆกันอย่างนี้เลย มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่แก้มกระจก แก้มของตัวรถนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ตัวกระจกนะคะเป็นของโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน ภายในนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ นี่เลยเขามีลูกเล่นตัดด้วยสีแดงนะคะ สเกิร์ตสีแดงกันอย่างนี้เลย นี่เลยสวยๆกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ สามารถควบคุมกันได้เลย เมคอาร์ตกลมๆคมๆกันอย่างนี้เลยนะคะ เพชรยนต์นะคะ warranty เรื่องโครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ ให้ดูที่จุดเมคอาร์ตให้ดูตามหัวน็อตกันเลยค่ะ แผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่เลยนะคะ เลยให้ดูตามหัวน็อตเลยนะคะ ไม่มีการแกะหรือกลับสีมาก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ คันนี้รีบจัดได้เลยค่ะ โทรสอบถามไอได้เลยนะคะ ที่ 0644303581 นะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย มาดูด้านท้ายของเขากันเลยนะคะนี่เลย กว้างขวางกันอย่างนี้เลย พับเบาะใช้งานกันได้เลยนะคะ พี่ๆขาใครมีสัมภาระเยอะนะคะ เปิดใช้งานกันได้เลยสวยๆ มีสเกิร์ตแต่งรอบคันมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นี่เลย Suzuki Swift นะคะ ตัวนี้ 2018 นะคะ สวยๆ คมๆ กันอย่างนี้เลย พี่ๆ คนไหนสนใจคันไหนนะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมไอได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ไอจะขอแจ้งรายละเอียดนิดนึงนะคะ ออกรถกับไอซ์วันนี้นะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ บริการฉุกเฉินนะคะ ประกันฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ W Smart มูลค่า 5,000 บาทเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ รับค่าน้ำมันไปอีกนะคะ 1,000 บาทไปเลยค่ะ รถสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ราคาลดกระหน่ำกันอย่างนี้เลย พี่ๆคนไหนสนใจตัวไหนนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ ไอซ์จะเอารถที่ทำโปรโมชั่นมาฝากพี่ๆนะคะ รถดีราคาถูกมาให้พี่ๆชมกันเลยนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากไอซ์ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ